โอ้โหน้ำแรงขนาดนี้เดี๋ยวผมกลับไปได้อะ
เออ โอเค
ผมเบิร์ด Fish Jung ครับสวัสดีครับพี่ทำ
ครับทอม Fish Jung ครับผม
อ่า
สำหรับวันนี้เราก็จะใช้แหฝรั่งหกศอกตาสามเซนสายเขียวนะครับวันนี้
นี่ครับผม
ลงหมายน้ำก่อยนะครับมาดูกัน
โอเคครับ
อ่ะปึ๊บ โอ้
ตอนนี้พวกเราก็อยู่หมายอ่าแถวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับเหมือนเดิมช่วงนี้ลงน้ำก่อยบ่อยนะครับเพราะว่าหมายน้ำจืดนี่น้ำเยอะนะครับตอนนี้ เราก็เลยลงลงแต่น้ำก่อยเพราะน้ำก่อยมันมีหัวน้ำขึ้นน้ำลงนะครับปลามาเรื่อยๆนะแถวนี้ ถ้ามีตัวก็คือโดนนะครับผมไม่โดนครับผม ไปต่อครับ
ลงไว้เนี่ย
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
อืมไม่มีตัวเลย
ขนาดคลองใหม่เนี่ยอยู่ตรงกลางว่ะ
เราหว่านไปเรื่อยๆนะเรารู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าไม่มีปลาเรามาสำรวจหมายด้วย
อืม
มาดูก่อน นี่ลงไม่มีปลาจริงๆด้วย
อืม
เราจะพายขึ้นออกมาก่อนตรงนี้ รู้สึกว่าน้ำขึ้นเยอะเกิน ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ไหลมาเรื่อย
แต่ได้ทีละสองตัวสองตัวนะสังเกตดู
เอานี้ไหม นี่ตรงนี้ไหมเอากดไป
อืม
ครอบขวดเลย
เต็มเต็มตีนเลย <laughs> ไปไหนได้ล่ะมันมุดไม่ได้แล้วอ่ะ มันโดนรวบแล้วอ่ะ
มีเว้ยเออไม่รู้ได้ไงว่ามีวะ
มีเฉยเลยว่ะ
อืม
ไม่พร้อม สองชนิดเลยปลาสองชนิดพร้อมกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
พอดีเลยนะ แม่
ดึงหัวเลย น่าจะลูดลูดหัวเนาะ น่าจะออกจากหัวนะเมื่อกี้นะ
นี่ปลา เทศเหรอ
อืม
เทศไหม
อืมมะเขือเทศนี่ หางดำอ่ะ ไหวด้วยนะ
พี่ทำเป็นไงเรา
มาได้แต่กลับไม่ได้ครับดูทางนู่น <laughs> น้ำแรงมากนะครับ
รถรถก็ไม่มีผ่านสักคันเลย
เมื่อกี้เรียกลุงลุงไม่จอดนะครับลุงไปไวมาก
อือหือ ผมก็คงต้องเดินไปนะครับสุด โอ้พี่จางเดินถึงรถแล้วครับต้นทาง กับท้ายซอยนู้นน่ะเกือบสองโลนะครับท่านผู้ชมถึงแล้ว เดินไปเกือบชั่วโมงนะโอ้โหไม่มีรถสักคันเลย โอเคไปเราไปทำดีกว่า
ตอนนี้ครับเราจะขึ้นแพครับเรากลับไม่ได้นะครับ ผลงานที่เราได้เมื่อกี้นะครับ นี่ฮะผลงานที่เราได้ขามานะครับ
ขามาขาขากลับกลับไม่ได้ครับ
นี่ดู
น้ำแม่งลงเย็นนะครับผมไอ้น้ำจะลงตอนเกือบสี่โมงเย็นนู่นน่ะ
ใช่ครับ
กว่าจะถึงบ้านดึกนะ
เราก็เลยย้ายอ่าขึ้นไปข้างบนใหม่ เดี๋ยวเปิดกระบะท้ายก่อน
เล่นอะไรกันเนี่ย
<laughs> หน่วยสวัสดิ์ไงเปอร์เซ็นต์
ยาวเลย
ยังไม่ถึงพื้น
โอ้โหลึกจัด
โอ้ย โอ้โห กี่เมตรอะเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่เมตรอะ
น้ำลึกอุ้ยกุ้งตัวใหญ่โอ้
โอ้โห
ยตัวเบลอเลย
กุ้งตัวใหญ่ครับ กุ้งใหญ่มาก
สายใหญ่เลยตรงเนี้ย
จริงแถวนี้ไซส์ใหญ่มาก
อืม ตาสามเซนติดกุ้งครับ มาอุ้ยสองตัวนี่
โอ้โห เต็มตัวเด้อ
โอเคครับลงเลยครับ
ไหนตัวแรกไหน
ไหน สอง
โอ้โห จะกลับไอ้เบิร์ดตรงมือมึง
โอ้โหเกือบแล้วกู
โอ้ดูกุ้ง ยง
ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม
ใช้ใช้ใช้บึก นี่ไงดูน้ำมันไหลไปตามทางเห็นไหม
เออมันมันชนกันนี่หว่า แหม่
นั่นไง
ไม่ไม่ก็ตัวเออ
กุ้งเยอะไว้
ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่จริง
ถ้าเอาเซนหนึ่งลงใส่บานเลยนะ อุ้ยปากกระบอก
มาเว้ยเฮ้ยดูดีๆกุ้งมัน
แต่ตรงนี้ยังดีกว่าเมื่อกี้อีกเลย
ดีกว่าเยอะ ไอ้น้ำทั้งน้ำ หาวิธีหากุ้งนะครับ
ไม่ไม่ใช่ติดต่อนะ
ไม่มีตองเงี้ย
ไม่มีต่อ
สัตว์โดนแล้วไหมล่ะ
นั่นไงกุ้งอยู่บน
เอออยู่ข้างบน
สองตัว
กี่ตัว
สอง
นี่จะออกแล้วนี่
เกือบมุดเลยไหม
เก็บมุดออกแล้ว กุ้งอะไรนะฮะ
ถ้าสองเซนไปบานเตเลยเนี่ย
อืม อยู่สองตัวนี่หว่า
แต่เรา เรามาคัดไซส์ ทำได้สมทะเลด้วย ให้ระวังปลาอะไรอะ ปลาปลาตะลิถินระวังด้วย ตะลิถินแรงกว่าตะกลับนะ
ไหนอยู่ไหน
นี่กุ้งตัวนึง สองตัวครับอืมทีละสองตัวสองตัว ตัวไม่เล็กนะผมไม่เล็กนะครับ
ไม่ไหวนะครับ
สองตัว
แรงนะครับ ถ้าว่าแรงมันก็จะ ไปแบบอย่างที่เห็นนะ อื้อหือติดนี่ เอาออกไม่หมด ปลาแม่งวิ่งอยู่ในนู้นเห็นปะ
เห็นแล้ว เดี๋ยวมันก็ออกมานี่แหละ เอา
เอ้า
เอาเฮ้ย ตกใจแล้ววิ่งกลับไปแล้ว อุ้ยโอ้โหมาเลย
เต็มเลย
ตัวบล็อกเลยเลยตัวซ้ำนู่น
ตัวใหญ่ครับ
อืออย่าอยู่ใกล้ๆบ้านป้าจริงใช่ไหม
ตัวใหญ่จริง อืม นี่อยู่หน้าท่อนี้
อืม
หมายได้หมายเด็ดนี่ฮะ
ตัวใหญ่
เอาน้ำให้ อืม ปลากระพงติดมานะ เอาขาวอะไรเนี่ย
โอ้โหกุ้งเต็มแหเลยเอ้า เห็นกุ้งเนี่ยเห็นกุ้งเนี่ย
โอ้ย โอ้โห แล้วมึงไม่ถ่ายเบิร์ด
หาอยู่
ถ่ายเนอะ โอ้ย หมายเด็ดมาอีกแล้ว
ที่เดิมที่เดิม
ผู้ชม ที่เดิม
เดี๋ยวปลาหมอปลาหมอก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาเอานี่เอานี่ก่อนนี่ถือก่อน ก็น้ำเต็มก็นี่ฮะกุ้งเต็มแหนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาหมอปลาหมอกันได้ปะ
อืม
ท่านผู้ชมดูดูพี่ชมได้โอเค
เบิร์ดกินไปจับกุ้งดีๆนะ
หลายตัวนะกุ้งโอ้โห ตัวไม่ใช่เล็กนะครับท่านผู้ชม
ใช้สามเซนนะครับตัวนี้ใช้สามเซน
สามเส้นหวานนะครับนี่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย จะกลับเดี๋ยว
เบิร์ดเบิร์ดจับกุ้งก่อน
จะกลับก่อนทิ้ง
นี่ดูกุ้ง
นี
โอ้
่
ยดูมือผมดิ
สวยสวยมากท่านผู้ชมอุ้ย
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด เก็บปลาครับ
เฮ้ย โอ้โห แล้วก็หายหมดเลย
ชอบจริงๆเลยมุมนี้ ไอ้สายที่อะไรเนี่ยนั่นไงนั่นไง
ไม่เอาเลย
นั่นไงนั่นไงเฮ้ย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  เฮ้ย ตัดไม่ทันเลย
แว้นแรงไปหน่อย
โดนไหมเนี่ย รอดปะ
แว้นแรงไปหน่อย ขึ้นบกไปเลย นะครับจะว่าว
ไม่รอดครับ
จะว่าว
จะได้กุ้งไหม
เขาบอก
กุ้งตัวเบลอเลย
กุ้ง
กุ้งก็ได้ครับ ปลากระบอกกับกุ้งนะครับผม ไม่ผิดหวังนะตรงนี้
อืม
โดนทุกช็อต กุ้งตัวนึง นั่นไงตรงนี้
บอกด้วย
ได้ทุกช็อตนะครับเดี๋ยวเบิร์ดปล่อยปลากับกุ้งนะครับ
ปกติมั้งผมชอบปล่อยปลา คนรักสัตว์
มันอยู่ตรงนี้
น้ำเริ่มนิ่งแล้วจะทำ
นี่ไงดี
อืม
ปลามันเข้า อ่าติดอะไรเลย นี่ไงตัวเดียว
เอา
ติดอะไรอ่ะ
เข้าไปไงเอาเอาละเอาละเอาละ เอาละ เอา
เรียบร้อย โอ้โหรอด
ควบม้าทำบอกควบม้าติดต่อ
โอ้โหมาบอก
น้องบอก
หายากนะครับตอนนี้ปลากระบอก
น้ำมันเยอะ
อืม
กุ้งด้วยหายาก
ก็ยังได้นะ
ไม่ได้
สามเซนนะครับ
แตก
ปลาเต็มแผง
แตกไอ้กั้งไต ลงดู สี่แยก นั่นไงมาแล้วเนี่ยนั่นไง
เบิร์ดเบิร์ดทำเบ็ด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 
กระตุกหนีเลยกระตุกเรียกกุ้งนะท่านผู้ชม
เต็มแผงนะครับ
นี่ไงมาแล้วนี่ไง สองตัว นึกว่าได้อะไรแปลกๆปลากระเบน ปลากระเบนยักษ์
เบิร์ดเคยได้เหมือนกันนะฮะ ไม่ตลอดเลยนะ
อืมมาเรื่อยๆไม่ต้องไปไหนเลย
ไม่ผิดเลยตรงนี้ดูดิ
ปลากระเบนปลากระเบน
ไม่ออก มันกำลังจะหลุดเลย
ฟรีสไตล์พอดีเลย เข้านั่นพอดีเลย
กำลังจะออกพอดีเลยนะ
อืม ผมว่านิ่งนะ
โดนทุกดอกนะครับ โอ้ยเป็นไรวะ นี่คือกุ้งการเรียกกุ้งแม่น้ำก่อยนะฮะ
กุ้งน้ำก้อยอะไรกุ้งแช่บวย
กุ้งแชบ๊วยน้ำไหล
เนี่ยต่อแล้วไม่มีกุ้งตัว
มี
มีไว้เฮ้ยนี่ไงนี่กุ้งของจริงครับทางบอกเล็กกุ้ง
นี่ฮะ นี่กุ้งนะครับผม
อันนี้เอาต้นมาอยู่นะอันนี้เราลุยลุยกันสองคนนะครับ
ตอนนี้ปลากระบอกยังไม่เข้านะครับ ได้ได้แต่กุ้งไงฮะ
น้ำเยอะ
กุ้งไซส์สามเซน ติดตามสามเซนไง
กลาง หรือริมแล้วแต่เอาเลยเลือกเลย
เดี๋ยว เอ้ย รอซ่อม
มีเอียงมีเอียงตัว มีเอียงตัว
เดี๋ยวคอยดูไล่กุ้ง เกลียดกล้องแล้ว
ไม่โดน กุ้งกุ้งกุ้ง
โดนเลยนะครับ
โดนโดนนี่
อืม
ฟรีสไตล์มาอีกแล้ว
กำลังกำลังจะดีดออกเลยครับ
ไม่ได้ละเขาตุดแล้ว
เขา <laughs> ดีดผิดที่นะฮะนี่เบิร์ต
อืมเขาตุดแล้ว
นี่ดีดผิดที่
เขาตุดแล้วตัวงอแก
นี่ฮะดีดผิดที่ อืมไม่ออกนะครับ มันจะสลัดตูดออก ไม่ออกจริงด้วย นี่ อย่าให้มันตายนะครับนี่ <laughs> กำลังจะดีดแล้วครับนั่นไง เพลินดีว่าได้กุ้งเนี่ย